ครับสวัสดีครับผมชิดเทอร์โบขอนแก่นครับชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ วันนี้ก็นำเสนอเหมือนเดิมครับตัว ยันมาซะเยอะครับ ยันมา45 49 51รุ่นเก่าจะเป็นบล็อกเดียวกันครับ ตัวนี้ก็ เป็นโบ ใช้งานปั่นใช้งานรอบสูงได้เลยครับผม เป็นสเปคของทางร้านของเราเองวีดตั้งแต่เกิดครับ วีดตั้งแต่กำเนิด ปูลั่นๆครับ ปูเพราะๆเสียงปูใหญ่ๆครับ หน้าแปลนถอดได้ครับลูกค้าสั่งเป็นรุ่นท็อป รุ่นท็อปจะแพง แพงแต่ว่าก็ได้ของ ที่เพิ่มเติมเข้าไปหน้าแปลนไหลกลับ หน้าแปลนไหลกลับ สายเป็นของแต่งทั้งหมดครับ จะได้เป็นครบๆทั้งหมดเนื้องานก็เหมือนเดิมครับ ยันมาคอล่างหนาๆ15 มิลนะครับหนาๆเลย กึ่งเป็นประเกนกลมให้ ค้ำยึดค้ำยันเรายึด เข้าของเดิมรถเลย ครับหน้าแปลนหนาๆแข็งแรงกึ่งเป็นประเกนกลมครับเพราะประเกนเดิมเขาชอบรั่ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น คูโบต้าครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้าเป็นท่อข้างครับ เป็นแปรผัน ท่อข้าง คุมด้วย wastegate ครับรอบสูงไม่อืดไม่อั้นเดินรอบได้ต่อเนื่องครับ รอบสูงไม่อืดไม่อั้นปรับตั้งได้ตามต้องการ ส่วนมาก ถ้าผมตั้งไปจากที่ร้านผมก็จะตั้งอยู่ที่8 ปอนด์ ครับเดี๋ยวนี้สั่งได้ครับ wastegate เป็น wastegate ของทางร้านเราเองตัด เปลี่ยนสปริงครับ wastegate คุม โบถอดป้ายแดงครับแต่ว่าเก่าหน่อยเพราะว่าถอดไว้นาน ก็อุปกรณ์ก็ใสๆเหมือนเดิมครับถอดป้ายแดงนะครับ ใสๆเลยครับ แต่ว่าอาจจะมี ยังไงล่ะพูดว่ายังไง <laughs> เพราะว่าเขาถอดไว้นานครับ สนิมยังไม่ขึ้นเลยนะครับตัวนี้ แต่มีเก่าเก่าเนื่องด้วยถอดทิ้งไว้ ครับ เนื้องาน ประมาณนี้ครับ คอเลสหนาๆรับประกัน1 ปีทุกชุดครับ รับประกัน1 ปีทุกชุด แตกหักเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นใครบอกว่างานสแตนเลสไม่ทนไม่แข็งไม่เหนียว ไม่เหนียวไม่เป็นไรผมเปลี่ยนให้ฟรีครับแตกหักผมเปลี่ยนให้ฟรีถ้าแตกจากการใช้งานผมเปลี่ยนให้ฟรี นะ งานประมาณนี้เลย เก็บรายละเอียดให้ทุกจุดครับไม่มีลักไก่แน่นอน รอยเชื่อมหน้าปงหน้าแปลนรอยเชื่อมเนียนๆครับ เราเชื่อมให้เนียนๆตัดแท่นครับไม่ได้ตัดมือ แต่เข็บเชื่อมเนียนๆสวยๆครับเติมลวดนูนๆนะ แข็งแรงแน่นอนทน ครับลุยน้ำลุยโคลนไม่เป็นสนิมครับ ประกัน 1 ปีเต็ม สถิตโข่งซิ่ง เดินรอบได้สูง หมดปัญหาเรื่องความร้อน ถ้าคันไหนที่มีความร้อนเรารับแก้ให้จนจบครับ เพราะว่าไม่ทิ้งลูกค้าอยู่แล้ว ขอแค่โทรคุยกันบอกกันแจ้งกันก็พอ ผมแนะนำให้ผมแก้ให้อยู่แล้ว ไม่มีว่าปล่อยทิ้งครับ งานผมไม่เคยปล่อยทิ้งครับ ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับในชุด ท่อไหลกลับสายน้ำมันทุกอย่างได้ไปหมดครับ ท่ออัดอากาศปลายท่อครบหมดครับ ปลายท่อล็อตนี้จะเป็น 3 นิ้วทั้งหมดครับ ปลายท่อเป็น 3 นิ้วทั้งหมด เดี๋ยวส่งงานแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผม